บ่อยู่ใช่พี่น้อง กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดกุสู่สุคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยาว Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้บ่าวยาวก็มาอยู่ที่ บ้านหนองโกมเมืองไกสอนเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็คือบ่าวยาวสิเข้า มาหาแม่บัวคำ ที่นั่นเรากับหลานนะพี่น้องที่เอาหลานมานั่งนำน่ะเนาะคือบ่าวยาวสิเอาข้าวสารมาให้หนึ่งกระสอบเนาะพี่น้องคือบ่าวยาวได้มัดได้นัดได้หมายเพิ่นไว้แล้วก็เลยเอามาให้เนาะมื้อนี้เนาะ แต่ว่า ทางที่ว่าเอาไปนี่ก็รถเฮาบ่ฮอดเนาะพี่น้องก็บ่ยาวก็สิได้ยกไปไกลเติบอยู่เนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็โอเคพี่น้องจังใดก็ บ่ยาวสิยกเข้าไปให้เราเลยเนาะพี่น้องก็บ่ได้อันเข้าไปทักทายสบายดีเพราะว่า ต้องย่างกลับมาอีกพี่น้องก็คืออันบ่ยาวสิเอาเข้าไปที่เดียวเลยเนาะโอเคโอเคพี่น้องเดี๋ยวบ่ยาวก็สิยกข้าวสารไปเลยเนาะ ว่าเราบอกว่าถ้าบ่อยู่ก็คือแม่นอยู่เรือน ลูกแล้วพี่น้อง พอรถเฮาก็ ไปเลยบ่ฮอดไกลเนาะ นี่แหละพี่น้อง <laughs> ทาง ที่อัน ไปเฮือนเราก็ได้ โอ้โต นักพี่น้อง ไต่ครัวได้พี่น้องไอ้บัด นี่แต่ครัวฮักนั่นแหละ บ่ฮักดอกติ บ่อยู่ใช่พี่น้อง ยังได้ไปนำไปตามเอาได้เนาะ จังไดก็ วางมันอีกก่อนเนาะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเนาะในตอนนี้ก็ ทางอาเมเพิ่นก็มาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เห็นแต่ผู้ เด็กน้อย บังตกขัวแล้วน้องล่ะ โดยสบายดีจังล่ะ
สบายดี
โดย สบายดีนะ
สบายดี
โดย
ไปดี
สบายดีแม่ โดยโอเคน้องพี่น้องแม่เราก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็
โดย
ไปนำเอามาแต่ลูกเฮือนดูกระถาเราเห็นเนาะ ไปอยู่พุ่นที่แม่
โดยออกไปเอาหลานคู่มือ
โอ้ โดยสบายดีไหมด้วยแม่
โดยสบายด
สบายดี
สบายดีนะโดย
ี
ไปอยู่พุ่นเนาะกลางเว้นนะ
กลางเว้นแหละไปเอาหลาน
โดย กินแล้วข้าวนะมื้อนี้
กินแหละ
กินข้าวกับหยังเด้มื้อนี้
ข้าวกับแจ่ว
เอ้า บ่มีได้กินบ่โถ
มันมีกิน
อ๋อ บ่มีได้กิน
จำแจ่วพักกันจำแจ่วแปะๆอยู่
โอ้ โดย บ่มีได้กินซ้ำเนาะโดย ย่างมาไกลบ่
ไกลเติบอยู่ได้
ไกลเติบอยู่เนาะ
แม่น
เพราะว่าพ่อแม่เพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
แม่น
โดย มื้อนี้เราเอาข้าวสารมาให้แม่คืออัน เราเอาไว้อะเนาะ
โดย
เอาข้าวสารมาให้พอได้นึ่งกินก่อนเนาะ
ขอบใจเด้อลูกเอ้ยให้อยู่ดีมีแห้งค้ำคูณ
โดย บ่เป็นหยังแม่ โดย
อยู่ดีมีแห้ง
มื้อนี้บ่แดดเนาะ
โดย
แดดแรงขนาดมื้อนี้
ขอบใจหลายๆ
โดย
ทั้งแม่ผมก็ให้อยู่ดีมีแห้งให้ลูกก็อยู่ดีมีแห้งเด้อตั้งคิด ลูกก็ให้อยู่ดีมีแห้งค้ำคูณเงินค้ำกำแก้วก็ให้ลูกหลังมาเทมา
สาธุสาธุ
ไปทางใดก็ขอให้ลูกตลอดปลอดภัย
สาธุ เมื่อยบ่ย่างมาเมื่อยเมื่อย
ไม่
<laughs> อดเอา เพราะว่าเรามาฮอดพี่แล้วก็เลยให้อัน เพิ่นไปนำเอาเนาะ
โดย เพิ่นไปนำเอา
โดย
ผมว่าจะออกมาว่าจะเอาหลานออกมาพอดีเห็นรถเพิ่นเข้าไป
อ๋อกำลังว่าสิออกมาพี่บ่
โดยว่าจะออกมาพี่
โอ้โดย อันหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำแม่หนึ่งอยู่พี่บ่คือว่า
หนึ่งอยู่พี่กินอยู่พี่ไปเอาหลานอยู่พุ่น
โดยเอ้าทางพ่อแม่เพิ่นบ่ได้หาอันกับข้าวกับน้ำให้กินบ่
เพิ่นก็คันบ่มีในนี่ก็ลูกก็ให้หั่นแหละ ให้มาลางเถื่อก็หนึ่งเอาข้าวสุกมากิน
โดย ก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่หาทัน
แล้วแม่นแล้วแต่เฮาสิเอาข้าวสารข้าวมะนี่อันนั้นชุก คันว่าโอ้ยกูสิเอาข้าวชุกลูกก็นึ่งให้
โดย อืม
คันว่าสิเอาข้าวสารลูกก็ตักข้าวสารให้
โดยโดยโดย อันลูกเพิ่นน่ะสามคนบ่ลูกเพิ่นน่ะ
สี่คนผู้หนึ่งไปเฮ็ดเวียกนำแม่
อืม แม่นเบิดเนาะบัดนี้
แม่นเบิด
โอ้ แม่ก็เอาอันสามคนนี้คุมื้อเนาะ
นี่ แม่น
<laughs>
มึงเตือกับผู้นี้ไปนำแม่ มึงเตือก็เอาสองคนอันนี้
ดื้อบ่ดื้อบ่สามคนนี่
เขาก็
บ่ปานใดดอกมันเนาะ
บ่ได้ปานใดเลยเว้าฟังความอยู่
อืม โดยคือสิบ่ปานใดปานใดเนาะเพราะว่า นั่งคุลุกคุมอกอยู่ <laughs> เออโดย
เดี๋ยว
หาบ่ต้องดื้อเด้อแม่ตู้จังบ่เมื่อย
โดยว่ะ
น้องอาผู้นั้นชื่อหยังอะจักปีเด้อเพิ่นน่ะ
ใช่
ผู้เสื้อเหลือง
ผู้นี้
ผู้เสื้อเหลือง โดย
จักปีลืมเลยตัวเองก็ดี
<laughs> ชื่อหยังเจ้าน่ะ
หมูแดง
ชื่อน้องหมูแดง
โดย
<laughs> โอ้ชื่อน้องหมูแดง <laughs> โดย น้องสมิตู้อยู่บ่นี่
โดย
เอากุ้มอยู่บ่น้องสองคนเอากุ้มบ่
กุ้มบางเถื่อกับน้องผู้นี้นอน
อืม โดย
แต่ เถื่อกับผู้นี้แหละเอาซอยคันแม่เมื่อยหลายก็
อ๋อโดยโดย <laughs>
คันไปแล้วก็เมื่อยเลยเฮ็ดเวียกเฮือนแน่เอาหลานแน่
โดยโดยหาหยัง สู่ลูกหลานกินแต่ละมื้อน่ะ
แต่ละมื้อหาลางเทื่อกับ เพิ่นได้เงินเพิ่นก็เอาเงินให้ซื้อของกินป้าไว้ให้
อืมโดย
ลางเทื่อบ่มีแล้วก็ จ้ำแจ่วจ้ำเกลือไปน้ำหั่นแล้วลวกผักลวกนางหั่นแหละ
มีหยังก็กินเนาะ
มีหยังก็กิน
โอ้ โดยโดยโดย กินไปเนาะอดเอาสู้เอา <laughs> อันลูกแม่อันผู้ชายที่นอนอยู่นำน่ะเพิ่นไปไสซะตอนนี้
โดย เพิ่นไปเฮ็ดน้ำถ่านได้เพิ่นไปบักไม้ได้
เพิ่นนั้นเฮ็ดทานเนาะ
โดย
อืม
เพิ่นไปบักไม้เข้าป่าพุ่นเดียวนี่บ่ทันได้ออกมาแต่บักไม้
นอนค้างคืนได้บ่น่ะ
นะ
นอนค้างคืนได้บ่
บ่ได้ค้างและกลางเว้นเนาะไปเฮ็ดกลางเว้นกลางคืนแล้วก็มานอนเฮือน
โอ้ ขอโทษนะเพิ่นไปไกลบ่อยู่ไส
บ่นี่ ในดงนี่แหละนี่
อืมโดย
ทางเหล่าเฮือนนี่
โอ้โดยโดย หาพอได้ซื้อข้าวกินนี่บ่
แม่น
อืม โดย เพิ่นเฮ็ดมาแต่เฮิงนะบ่
เพิ่นเฮ็ดมาได้หลาย ปีแล้วได้คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินแล้วลูกเอ้ยว่า
แม่นอยู่
คันสิปะ กินน้ำถ่านหั่นแหละคุมื้อนี่ก็ลางเทื่อลูกบ่เฮ็ด บ่ได้เฮ็ดน้ำถ่านแล้วก็ บ่มีลางเทื่อก็ขาด
โอ้
ลางเทื่อลูกเฮ็ดแล้วก็พอได้กิน
โดย ลูกหลานก็บ่เป็นตาลื้อปานใดดอกเนาะแม่ แต่เอาง่ายอยู่ <laughs> แต่ละคน
นั่งงามๆลูก นั่งงามๆแม่น
<laughs> ผู้นี้น้อยสุดเนาะ ผู้นี้น้อยสุดแล้วผู้นี้นะ อยู่ข้างมักข้างแม่กับหลานเด้เนาะแต่ละมื้อแม่นบ่
โดย
<laughs> จักปีนะเพิ่นผู้นี้นะ
สายนี้
โดย
อาจจะได้2 ปี 2 ปี 3 ปีที่เข้ามาแหละ
อ๋อ บ่ง่ายฟังความอยู่ดอกเนาะ
โดย
<laughs> กินข้าวกับจ้ำแจ่วพริกติ เผ็ดบ่
ได้กินข้าวกับจ้ำแจ่วกับเผ็ดแล้วก็ไหกาก กินคำหนึ่งไหกากกินสองคำไหกาก
บ่
<laughs> หักกิน
บ่มีแนวกินเนาะ
โดย
จักสิกินหยัง บ่มีแนวกินก็กินไปนี่แหละเราก็ได้
เอาเกลือมาให้จ้ำ
โดย แต่ว่าอันรับจ้างลำไร่ลำนาอยู่พี่บ่ได้มีบ่แม่
นี่อยู่ได้
มีอยู่เนาะ
อยากไปกับข้าหลานนี่แหละแต่เก่าพี่แต่เก่ากับตัวเองแล้วไปดำหน้าซอยเพิ่น ลางเทื่อเพิ่นก็ ลางเทื่อก็เอาข้าวลางเทื่อก็เอาเงิน
โอ้ มื้อหนึ่งเท่าใดแม่
เพิ่นจ้างฮะ
โดย
วันหนึ่ง60,000
กินข้าวนำเพิ่นบ่
กินข้าวตัวเอง
อ๋อ โดยตอนนี้เพิ่นก็ยังจ้างอยู่บ่นี่อยู่
จ้างนั่นแหละ
โดยทำหนักค่าลูกค่าหลานเนาะ
แม่เมื่อวานมื้อซืนนี่เพิ่นก็มานำไปลำหน้าว่าค่าแล้วว่าบุญผู้เอาหลานว่ะ
ดาว หลานก็พอดี หัวเพียงหัวเนาะ พอดีหัวเพียงหัวแต่ละคน ยังปล่อยบ่ได้อะพี่น้องเอ้ย
โดย
ยังพอดี คาคอเนาะ
โดย
<laughs> ยังพอดีคาคออยู่ เอออ่ะโอเคจ้ะมื้อเดี๋ยวเราสิยกข้าวสารขึ้นมาให้ก่อนไว้ซะบัดเด้อ
โดยโดย
โดย อ่ะโอเคเนาะพี่น้องครับบ่ยาวยกข้าวสารขึ้นไปทางเรือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้จ้ะ เอ้าขนมนี่
ใจ
โดย
ใจ
<laughs> ก็คือสิได้อันตนเติบพี่น้องแม่เนาะ
โดย
พอได้บรรเทา พอได้เติมกับ ที่ลูกชายไปเฮ็ดทานนั่นแหละเนาะ
โดย
ถึงสิ บ่ ฮอดปีก็ยังไคอยู่เด้
แม่เมื่อ
ข้าวก็แพงช่ำคุมื้อนี้เนาะ
วานมื้อซืนนี่ก็ลูกชายก็ขวัดทานซืนนี่ขวัดทานนั่น
โอ้ได้เท่าไหร่น่ะแม่
พอดีอันได้เงิน200,000ก็ใช้หนี้เขาแน่ก็ซื้อข้าวแน่
โอ้ โดย ข้าวก็ แพงครับ
แม่น
โลละ 9,000 พู้นเดะเนาะ
โล 9,000
8 9พู้น อ๋อ ก็มีแต่แนวแพงๆเด้อพี่น้องเงิน1,000 2,000นี่แทบสิบ่ได้หยังเลยคุมื้อนี้เนาะ
โดยโดย
ซื้อเครื่องซื้อของปลากระป๋องแพ็คละ80ปลาย ตอนนี้ป๊าดพี่น้อง เกือบแบบ เกือบแพ็คละ 500เกือบ <laughs> พี่น้องเอ้ย
จะแน่แพงละคู่มือนี่
อ๋อ โดย แพงมีแต่แนวแพง
กี้กับไพ่กับ 3 2,000เดี๋ยวนี้ขึ้น5,000เดี๋ยวนี้
ๆแม่นแม่น มีแต่แนวแพงๆมีแต่แนวแพงๆตอนนี้เนาะ บัดข้าวนี่ติแนวอัน เลี้ยงชีวิตเราแพงครับ
อืม
อ่ะโอเคเนาะแม่เนาะอันเราก็
โดย
มาเอาข้าวสารให้สอบหนึ่งมื้อนี้เนาะ
โดยขอบมกขอบใจเด้
โดยซึ่งข้าวสารเดี๋ยวได้แม่ได้เขาสิบอกว่าข้าวสารนี่
อ โดย
เจ็ดเจ็ด
เป็นข้าวสารของผู้ใดเนาะ
นั่งลงลูกนั่งลง
<laughs>
นั่งงามๆ
ข้าวสารเพิ่นนี่เป็นข้าวสารของผู้ใหญ่ใจดี ทั้งเบิดนะ3ท่านนะแม่เด้อ
โดย
เพิ่นชื่อ อ้ายออสมัตตินเนาะแล้วก็ศรีสุธาพลปาลิศ สุลาจันทร์สมชาติ เพิ่นอยู่ทางสหรัฐอเมริกาเพิ่นเนาะ
โดย
มีแต่อยากให้แม่ฝากขอบใจขอบบุญขอบคุณเพิ่นให้เนาะ
โดย
ขออวยพรให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงนะแม่
สาธุเด้อ พ่ออัน หยังก็ลืมแล้ว
บ่ผู้ใหญ่ใจดีก็ได้นะแม่
สาธุเด้อพ่อใหญ่ใจดีเอ้ยขอบบุญขอบคุณนำหลายๆที่ส่งมาให้ลูกให้เต้า ขอให้พ่ออยู่ดีมีแห้งเงินคำกำแก้วพ่อหลังมาเทมาให้เขาคือเก่าเด้อ เป็นนี่ไรก็ให้พ่ออยู่ดีมีแห้ง ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี
โดย
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเข้มแข็งต่อลูกต่อเต้าผู้ ที่ได้เบิ่งแยงหักชมหักษาลูกคันพ่อบ่ส่งมาให้ลูกก็บ่ได้
โดยโดย เอา <laughs> ให้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย
ขอบมกขอบใจเด้อพ่อเอ้ย
โดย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  เนาะจะสู้ได้แม่เด้อเนาะ โดย เอาเงินไปซื้อ
ขอให้พ่ออยู่ดีมีแฮง
โดยเอาเงินไปซื้ออัน แนวกินให้เด็กน้อยกินหน่อยเด้อ
โดย
กินกับข้าว อ่ะแม่ ซอยเบื้องต้นกันเนาะมานี่โดยโดย
ขอขอบคุณหลาย
จังไดมื้อนี้น่ะโดยโดย โอเคเนาะแม่เนาะจังไดก็สู้ๆอยู่ดีมีแฮงเด้อแม่เด้อ
ๆโดย โดย
จังไดก็เฮาสิได้ขอตัวกลับเมื่อก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
เจ้าเจ้าเจ้า
โดยสู้ๆแม่ <laughs> บ่ต้องฮ้องบ่ต้องไห้เนาะ โดยจังไดอันแม่กับน้องหล่าสบายดีเด้อน้องหล่าเด้อ
สบายดีลูกสบายดี
สบายด
สบายดี
เพิ่นไว้
ีโดยโดยสบายดีโดย อ่ะก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะบ่ยาวก็ สิได้ ขอตัวเดินทางไปทำภารกิจต่อเนาะ ก็ ขัวพี่น้องเอ้ยหม้อง ข้ามไปเฮือนเรากันเนาะ จักสิฮักมื้อใด เป็นตาย้านเลยพี่น้องเอ้ย มันยังยกเข้ามามันก็ยังย้าน อ่ะก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ บ่ยาวเอาข้าวสารมาช่วยเหลือครอบครัวแม่เราเบื้องต้นก่อนเนาะ ซึ่งข้าวสารก็เป็นข้าวสารผู้ใหญ่ใจดีที่ บ่ยาวได้เอ่ยชื่อเพิ่นไปเนาะ บ่ยาวก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณเพิ่นขอให้พรให้ชัยให้เพิ่น อยู่ดีมีแรงสุขกายสบายใจตลอดชีวิตคิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนา นอนหลับก็ขอให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้เจ้าได้เงินแสนเด้อสาธุ สำหรับคลิปนี้บ่ยาวก็ ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและ FC หลายๆท่านหลายๆคนเนาะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่ยาวโดยตลอดมากับบ่ยาวก็ขอขอบคุญขอบคุณขอให้พรได้ใช้ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจตลอดชีวิตเด้อสาธุ สำหรับคลิปนี้จำบ่ยาวเฮ็ดหยังผิดพลาดไปบ่หยังผิดพลาดไปก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อเนาะ อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะบ่ยาวก็สิได้ เดินทางไปทำภารกิจ ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อเนาะ บ่ยาวก็สิได้จบคลิปปิดคลิป ลงไปแล้วสิได้เจอกับบ่ยาว โอกาสหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่ยาวสิขอกล่าวคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดคู่สู่ทุกคนเจอกันโอกาสหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดี